เราชนะ ห้า สิ่งสำคัญที่ผู้ใช้แอปเป๋าตังต้องรู้ วันนี้ครับผมรวบรวมนะฮะ ห้า สิ่งที่สำคัญมากๆ ที่ผู้ที่ใช้แอปเป๋าตังต้องรู้ต้องรีบทำความเข้าใจ และคุณจะได้ไม่สับสน และคุณจะผ่อนคลายมากขึ้นนะฮะ เรียกได้ว่าไม่เครียดนะฮะ เบาๆสบายมากขึ้น กับการใช้ไม่ว่าจะเป็นโครงการต่างๆของภาครัฐนะครับ ไม่ว่าจะคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันนะฮะ หรือว่าโครงการล่าสุดก็คือเราชนะ รวมถึงจะมีโครงการใหม่ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต ถ้าคุณดูคลิปนี้เนี่ยคุณจะเข้าใจเรื่องสำคัญของแอปเป๋าตังทั้งหมด แล้วคุณก็จะผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ อ่ะ เราจะไปดูกันทีละ ทีละสิ่งเลยนะฮะ เริ่มจากสิ่งแรกครับที่สำคัญสำหรับผู้ที่ใช้แอปเป๋าตังนะฮะ สิ่งแรกก็คือ ทุกครั้งที่ลบแอปเป๋าตังออกจะต้องยืนยันตัวตนใหม่นะครับ อ่า ตรงนี้คุณรู้หรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่รู้ก็ต้องบอกเอาไว้นะครับ ทุกครั้งที่คุณลบแอปเป๋าตังทิ้งนะ สมมุติว่าคุณตอนนี้คุณยืนยันตัวตนเสร็จแล้วใช่ไหมครับ แล้วคุณลบแอปทิ้งนะฮะ สิ่งที่คุณจะต้องเจอคือคุณต้องยืนยันตัวตนใหม่ทุกครั้งไปนะฮะ เพราะว่าระบบเนี่ยตอนนี้ก็คือ เป็น ลบปุ๊บมันก็ล้างไปเลยนะครับ คุณต้องเข้าใหม่ แต่ที่สำคัญครับ มันจะมีคำถามอยู่คำถามหนึ่งที่เพื่อนน้องชอบถามกันนะครับว่า แล้วลบไปเนี่ยสมมติแอปเป๋าตังลบไปนะฮะ ข้อมูลที่อยู่ในโครงการต่างๆยังอยู่ไหม สมมุติว่าคุณมีเงินอยู่ใน G Wallet นะฮะ ยังอยู่ไหมนะฮะ แล้วเงินในโครงการต่างๆยังอยู่ไหม เงินในคนละครึ่งยังอยู่ไหม เงินในเราชนะยังอยู่ไหม เงินในโครงการเราเที่ยวด้วยกันยังอยู่ไหม ตรงนี้ต้องลองต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการลบแอปเนี่ย ไม่มีผลต่อรายละเอียดสิ่งที่คุณมีในโครงการแล้วเงินของคุณยังอยู่ครบทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้หายไปนะครับ แต่แค่คุณต้องยืนยันตัวตนใหม่เท่านั้น การยืนยันตัวตนทำไมต้องยืนยันตัวตนใหม่ ก็เพราะว่าเพื่อความปลอดภัยในการใช้บัญชีแอปเป๋าตังของคุณนั่นเองครับ จึงต้องมีการยืนยันตัวตน สังเกตครับ การยืนยันตนเนี่ยจะมีการสแกนใบหน้า แล้วก็สแกนบัตรประชาชน เห็นไหมครับ เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะฮะว่าคุณเป็นตัวตนจริง คนจริง ตรงตามบัตรประชาชนเป็นหน้าคนจริงๆ เพราะว่าบางทีเนี่ย มันจะมีมิจฉาชีพแอบอ้างชื่อของคุณหรืออะไรเงี้ย แล้วเอาไปทำอะไรไม่ดีนะฮะ ซึ่ง ถ้าเขาจะเอาไปทำมันก็จะมีวิธีการทำของเขาครับ ดังนั้นต้องกันไว้ดีกว่าครับ เราไม่รู้หรอกเขาจะเอาไปทำอะไรแต่ กันเอาไว้นะฮะ ตรงนี้ดังนั้นเนี่ย ก็อันนี้บอกแถมไปนะครับ โอเค ดังนั้นทุกครั้งที่ลบแอปเป๋าตังออกจะต้องยืนยันตัวตนใหม่ ขอให้เข้าใจเรื่องนี้นะครับ แล้วทุกครั้งที่ลบออกข้อมูลทุกอย่างจะยังอยู่เหมือนเดิม เงินเหลือเท่าไหร่ สมมุติเงินเราชนะเหลือ สองพัน ก็ยังเหลือ สองพัน นะครับ เงินเป๋าตังเหลือ ห้า ห้า ประมาณเหลือ พันหนึ่ง ก็ยังเหลือ พันหนึ่ง นะฮะ ทุกอย่างยังคงอยู่เหมือนเดิมไม่หายไปไหนนะฮะ อ่า ต่อไปเรามาดูเรื่องที่สองครับ เรื่องที่สำคัญมากคือ ในหนึ่งแอปเป๋าตังเนี่ยจะมีได้หลายโครงการนะครับ สมมุติว่าคุณร่วมโครงการหลายโครงการไม่ว่าจะเป็น คนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกัน เราชนะนะครับ ในแอปเป๋าตังหนึ่งแอปเนี่ยสามารถมีได้หลายโครงการนะฮะอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีในแอปที่เราดูนะฮะมีเราชนะมีคนละครึ่งมีเราเที่ยวด้วยกันมีสามโครงการเลยนะครับ แต่ตรงนี้ก็คือคุณจะใช้ได้เฉพาะโครงการที่คุณได้ลงทะเบียนกับภาครัฐแล้วได้สิทธิ์นะครับ สมมติว่าเราชนะเนี่ยคุณลงทะเบียนแล้วได้สิทธิ์คุณก็จะได้ใช้ เท่าที่คุณได้สิทธิ์ คนละครึ่งสมมติคุณได้ลงและคุณได้สิทธิ์คุณก็ใช้ได้ใช้เท่าที่คุณได้สิทธิ์แล้วถ้ามีโครงการอื่นๆที่มาอีกแล้วถ้าคุณผ่านสิทธิ์คุณก็จะได้ใช้ในโครงการที่ผ่านสิทธิ์ครับดังนั้นหนึ่งแอปเป๋าตังมีหลายโครงการเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ แล้วคุณยืนยันตัวตนครั้งเดียวสามารถใช้ได้ทุกโครงการเลยไม่ต้องยืนยันตัวตนซ้ำแล้วยืนยันตัวตนเนี่ยเป็นการแค่ยืนยันตัวตนว่าตัวคุณตัวจริงนะครับ ว่าเป็นของคุณตัวคุณจริงๆหน้าตาจริงๆนะฮะ หลักๆก็จะมีอยู่สองอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วมีสแกนบัตรประชาชนสแกนใบหน้านี่คือยืนยันตัวตนบุคตัวบุคคลของคุณแล้วก็ใช้แอปกรุงไทย เน็ก นะครับ แอปกรุงไทย เน็ก เนี่ยทำไมไม่ต้องสแกนบัตรประชาชนสแกนใบหน้าก็เพราะว่าเขา ทางธนาคารเนี่ยคนที่ทำแอปกรุงไทย เน็ก ให้คุณนะครับเขารู้ตัวตนคุณอยู่แล้วนะครับ นะโอเค อันนี้คือข้อสองครับในหนึ่งแอปเป๋าตังเนี่ยมีหลายโครงการนะครับต่อไปข้อที่สามครับยืนยันตัวตนสำเร็จดูยังไงนะฮะ คือให้ดูชื่อนามสกุลอ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่นะครับนี่ครับนี่นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวก่อนจะไปข้อสี่เอานี่ก่อน ยืนยันตัวตนสำเร็จเนี่ยถ้าคุณสังเกตนะครับคุณจะเข้าหน้า G Wallet แบบนี้ได้นะครับนี่คือการยืนยันตัวตนสำเร็จ แล้วตรงที่ผมตรงนี้นะครับตรงส่วนนี้ที่ผมชี้เมาส์ไปเนี่ยตรงนี้คือชื่อนามสกุลนะครับถ้าคุณสังเกตตรงนี้จะเป็นชื่อนามสกุลของคุณแล้วตรงนี้จะเป็นเลข G Wallet ไอ ดี ของคุณนะฮะ G Wallet ไอ ดี นี่เพื่อนๆที่ทำคนละครึ่งนะฮะจะเข้าใจตรงนี้ดีเพราะว่าต้องใช้ G Wallet ไอ ดี ในการเติมเงินเข้าไประบบใน ในโครงการนะเพื่อมีเงินของคุณครึ่งหนึ่งนะครับ อ่าอันนี้ก็คือต้องมีแบบนี้ถ้ามีแบบนี้เนี่ยคือ ถือว่าเป็นการยืนยันตัวตนของคุณเนี่ยสำเร็จเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ ตรงนี้เนี่ยมีคำถามมามากเลยนะฮะ แล้วตรงนี้ผมจะเรียกหน้านี้ว่าหน้า G Wallet นะครับหน้า G Wallet ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดเป็นชื่อคุณก็แสดงว่าคุณยืนยันตัวตน แอปเป๋าตัง G Wallet เรียบร้อยครับอ่าอันนี้คือข้อที่สามนะครับยืนยันตัวตนสำเร็จดูยังไงก็คือดูที่ชื่อนามสกุล ในช่อง G Wallet แบบนี้นะฮะต่อไปข้อที่สี่ครับ G Wallet เนี่ย มีเงินสองส่วนนะครับต้องบอกให้ฟังแบบนี้ G Wallet มีเงินสองส่วนยังไงบ้างนะยังไงอ่ะเดี๋ยวเราดูกัน ส่วนแรกของ G Wallet ก็คือ เงินที่คุณเติมเข้าไปนะฮะสังเกตตรงนี้ศูนย์เห็นไหมครับ อันนี้คือเงินที่คุณเติมเข้าไปมีศูนย์ อ่ะเดี๋ยวดูอันนี้นะอันนี้คือตัวอย่าง อันนี้ครับเงินที่เติมเข้าไปเนี่ย อันนี้ชื่อเห็นไหมอันนี้ชื่ออ่าให้เลยเมื่อกี้ให้ดูตรงนี้เลยวายุมีตังนี่ชื่อคนนะครับ อันนี้มี สองพัน เห็นไหมครับแสดงว่าคุณเติมเงินเข้าไปแล้ว สองพัน อันนี้คือเงินส่วนแรก คือเงินในส่วนของที่คุณเติมเข้าไปนะฮะ ต่อไปเงินส่วนที่สอง เงินส่วนที่สองคือเงินอะไร เงินส่วนที่สองคือเงินของโครงการต่างๆที่คุณได้รับ ไม่ว่าจะเป็นเราชนะนะ นะครับ เราชนะ คนละครึ่งเราเที่ยวด้วยกันนะฮะ อ่าผมจะพาไปดูเงินในส่วนของเราชนะนะฮะ เดี๋ยวนี่นะครับอ่าโอเค นี่ครับเงินส่วนเราชนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะฮะ นี่คือเงินอีกส่วนหนึ่งที่อยู่ใน G Wallet นะฮะ นี่คือเงินเราชนะนะครับ เงินของเราชนะ นี่โอเคครับ ดังนั้นเนี่ยเป๋าตังมีเงินสองส่วน แล้วคำถามต่อมาที่มาก็จะเป็นคำถามข้อที่ห้าก็คือ เงินเงินแต่ละส่วนเนี่ยถอนไปธนาคารได้ไหมนะฮะ ก็คือ เงินของเราเนี่ย ถอนออกได้ เงินของรัฐถอนไม่ได้ เงินเราคือเงินที่ผมได้บอกไปแล้วครับ สมมุติว่าคุณโอนเข้าไปอยู่ในนี้ สองพัน คุณจะโอนออก สองพัน ก็ได้นะ เพราะว่าทำไมถึงต้องโอนเข้าไปนะ บางท่านทำไมถึงต้องโอนเข้าไป ก็เพราะว่าบางคนเนี่ยได้ร่วมโครงการคนละครึ่งด้วย แล้วโครงการคนละครึ่งเนี่ยทุกครั้งที่ใช้จ่ายจะต้องมีเงินของคุณครึ่งหนึ่ง อย่างเช่นว่า หนึ่งร้อย บาท จะต้องมีของคุณเงินของคุณเนี่ยอย่างน้อยก็ไม่ไม่อย่างน้อยก็คือมีเงินของคุณ ห้าสิบ บาทคือครึ่งหนึ่งนะฮะ ดังนั้นโครงการคนละครึ่งจึงต้องเติมเงินเข้าไปครับ เงินบางท่านก็เลยยังมีอยู่นะฮะ แล้วก็เงินอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นเงินของรัฐถอนไม่ได้เงินของรัฐก็คือเงินในโครงการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเราชนะคนละครึ่ง เราเที่ยวด้วยกันนะครับ คนละครึ่งบางท่าน ก็ใช้ทุกครั้งที่คุณจ่ายไปสมมติจ่ายห้าจ่ายร้อยหนึ่งใช่ไหมเงินร้อยหนึ่ง มีเงินคุณห้าสิบเงินรัฐห้าสิบนะฮะก็จะหักเงินสิทธิ์เราชนะไปสิทธิ์คนละครึ่งไปห้าสิบอันนั้นคือคนละครึ่ง แต่เราชนะเนี่ย ก็จะเป็นขึ้นเงินแบบนี้ใช่ไหมครับ ที่เป็นใช้ได้อย่างนี้ แล้วก็จะมีคำถามว่าแล้วเงินตรงนี้เนี่ยนะฮะเงินของรัฐเนี่ยถอนออกมาได้ไหมก็คือถอนไม่ได้นะฮะเป็นเงินของภาครัฐที่อยู่ตรงนี้ครับ นี่คือเรื่องสำคัญมากที่ต้องย้ำเตือนให้เข้าใจจะได้ ปลดล็อกแล้วก็ผ่อนคลายกันนะครับ ว่าถอนไม่ได้ แต่ว่า คุณก็บริหารเงินเอาส่วนเอาเงินส่วนนี้ไปใช้ เรื่องอื่น แล้วก็เอาเงินเอาเงินส่วนที่ต้องใช้ที่คุณมีเป็นเงินสดของคุณ คุณก็เก็บเอาไว้ ไว้ใช้ในส่วนอื่นที่คุณต้องการใช้ก็ได้นะครับ ก็เอาเงินตรงนี้เนี่ยไปใช้กินใช้หรือที่คุณใช้ประจำอยู่แล้ว เอาไปใช้จ่ายตรงส่วนนั้นนะฮะ และนี่ก็คือ ห้าเรื่องนะครับผมสำคัญที่คุณจะต้องรู้นะฮะ โอเคนะฮะ เป็นไงบ้างครับ ผมจะทวนอีกทีนะฮะ ครั้งข้อที่หนึ่งครับก็คือทุกครั้งที่ลบแอปเป๋าตังออกจะต้องยืนยันตัวตนใหม่นะครับ อันนี้รู้เอาไว้นะฮะ อ่าต่อไปข้อที่สองในหนึ่งแอปเป๋าตังมีหลายโครงการได้นะฮะ เป็นเรื่องปกติเลยนะฮะแต่คุณจะได้ใช้โครงการไหนก็ขึ้นแต่ว่าคุณได้ ลงทะเบียนผ่านได้สามารถผ่านเข้าร่วมโครงการนั้นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นได้เราชนะเนี่ยคุณก็ใช้ได้คนได้คนละครึ่งคุณก็ใช้ได้ แล้วก็สามยืนยันตัวตนสำเร็จดูยังไงก็คือดูชื่อนามสกุลนะครับ ตามนี้นะฮะอย่างเช่นอันนี้นะครับผมตรงนี้จะขึ้นว่าแบบนึงนะขออภัยนะครับผม ก็ แถวบ้านก็มอไซค์ก็บิดนะฮะโอเค มาต่อกันครับ ตรงนี้ก็เป็นถ้าเป็นชื่อนามสกุลอย่างนี้ครับ คือ อย่างนี้คือยืนยันตนผ่านแล้วนะครับ มันจะมีชื่อนามสกุลของคุณแบบนี้นะครับนี่วายุมีตังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะฮะ โอเค อันนี้ยืนยันตนสำเร็จแล้ว อันที่สี่ครับคือ G Wallet มีเงินสองส่วน ส่วนแรกครับก็เป็นส่วนของเงินของคุณที่ตุนเติมเข้าไปนะฮะตรงตรงที่ผมวงกลมตรงนี้ นี่นะฮะตรงนี้ตรงนี้ อ่านี่ตรงนี้ตรงนี้นี่นะครับ นี่ฮะนี่เงินเติมเงินเติมเข้าไปเงินส่วนนี้เนี่ย นะครับ ก็จะถอนออกได้นะฮะ นี่ครับ เงินส่วนนี้จะถอนออกได้ แต่เงินอีกส่วนหนึ่งครับนี่ผนวกข้อห้าเลยนะ เงินอีกส่วนหนึ่งก็คือเงินในส่วนของที่อยู่ในโครงการไม่ว่าจะเป็นเราชนะเนี่ย เงินส่วนนี้ถอนออกไม่ได้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณอยากจะถอนเงินในโครงการที่คุณได้จากภาครัฐไม่ได้ แต่ถ้าเงินของคุณเองคุณจะถอนออกเมื่อไหร่ ก็ถอนเข้าบัญชีธนาคารได้ครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปนี้ครับ ถ้าคุณอยากรู้ข้อมูลตรงไหนอยากรู้อะไร บอกผมใต้คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้ นะฮะก็บอกผมมาได้เลยนะฮะหรืออยากหาเงินออนไลน์ก็ปรึกษาผมได้นะครับ กดชื่อคลิปนี้เลื่อนลงมาล่างสุดจะมีคลิปหาเงินออนไลน์ครับสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับ มาแจ้งเรื่องสำคัญนะฮะสำหรับผู้ที่ใช้แอปเป๋าตังอย่างด่วนเลยครับสำหรับวันนี้ต้องไปแล้วครับ สวัสดีครับ